เว็บไซต์แห่งหนึ่งครับมีการรายงานเรื่องราวชีวิตรักของผู้หญิงคนหนึ่งจากมณฑลอานฮุยประเทศจีน ซึ่งหลังจากแต่งงานมาหลายปีครับ เธอรู้สึกไม่มีความสุข เพราะรู้สึกว่าสามีน่าเบื่อ และก็ไม่เคยรู้ว่าเธอต้องการอะไรทำให้ทุกครั้งที่กลับบ้านเกิด เธอจึงมักจะบ่นเรื่องนี้ให้กับเพื่อนสนิทฟังอยู่เสมอ ขณะที่เพื่อนสนิทก็ให้คำแนะนำว่าถ้าชีวิตแต่งงานน่าเบื่อเกินไป เธอควรจะคิดถึงการหย่าร้าง เธอมีสิทธิทุกประการที่จะหาผู้ชายดีๆ และรักเธอมากกว่านั้น หลังจากได้ฟังคำแนะนำจากเพื่อนสนิท หญิงสาวคิดอยู่พักหนึ่งก่อนตัดสินใจหย่าร้าง แม้ว่าสามีของเธอจะพยายามง้องอนอย่างไร แต่หญิงสาวก็ยืนยันว่าตัวเองนั้นต้องการอิสรภาพ และอยากจะใช้ชีวิตตามใจชอบมากกว่าอยู่กับสามีที่ไม่แยแสเธอ หลังจากการหย่าร้างได้1 ปี ผู้หญิงรายนี้ก็พบว่าผู้ชายที่อยู่ข้างๆเธอ ไม่มีใครดีเท่ากับสามีเก่าของเธอ เธอจึงรวบรวมความกล้าที่จะไปหาสามีที่บ้าน แต่เมื่อเธอกดกริ่งประตูก็มีเสียงหนึ่งที่ทำให้เธอตกใจ นั่นคือเสียงของเพื่อนสนิทของเธอ เมื่อเธอเปิดประตูออก หญิงทั้งสองประจันหน้ากันอย่างกระอักกระอ่วน เพื่อนสนิทอธิบายว่าขอโทษที เรายังไม่มีเวลาคุยกับเธอ ฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายใจ ฉันเลยลังเล เขากับฉันอยู่ด้วยกัน หญิงสาวถามเพื่อนสนิทว่า เธอเคยบอกว่าฉันกับเขาไม่ดี ไม่ใช่ผู้ชายประเภทที่ใส่ใจผู้หญิง และทำไมเธอถึงได้เลือกคบกับเขาคำถามของผู้หญิงทำให้เพื่อนสนิทของเธอพูดไม่ออก ไม่นานอดีตสามีก็เดินออกมาดู และก็ต้องประหลาดใจที่เห็นภรรยาเก่ามาหาเขา อดีตสามียังเชิญเธอเข้าบ้านอย่างสุภาพ แต่เธอไม่มีอารมณ์ที่จะเข้าไป ในตอนนี้เธอได้รู้แล้วว่าเพื่อนสนิทของเธอเป็นคนโกหก และหลอกลวงเธอเพื่อจะได้มาอยู่กับผู้ชายคนนี้ เมื่อคิดว่าเธอจะกลับไปง้ออดีตสามีเก่า เธอไม่คิดว่าจะเจอเรื่องช็อกหนักขนาดนี้ ในที่สุดเธอก็หันหลังกลับ และพยายามกลั้นน้ำตา เพราะไม่อยากจะให้คนทรยศเห็นว่าเธออ่อนแอ เมื่อเธอกลับถึงบ้าน เธอก็โผล่เข้ากอดแขนของแม่ และร้องว่าแม่คะ หนูคิดผิดจริงๆ หนูไม่ฟังแม่ และตอนนี้ต้องทนกับสถานการณ์ที่น่าอับอายนี้ หนูไม่คู่ควรกับสามีเก่าเลย หลังจากฟังคำสารภาพของลูกสาวแล้ว ผู้ที่เป็นแม่ก็เข้าใจทุกอย่าง เธอปลอบลูกสาวว่า ในตอนแรกพวกเราได้พยายามโน้มน้าวลูกแล้ว แต่ลูกกลับดื้อไม่ยอมฟัง ตอนนี้ลูกได้รู้ความจริงแล้ว แต่ความเสียใจไม่มีประโยชน์ต่อไปอีก ในชีวิตใครๆก็ทำเรื่องผิดพลาดได้ ตราบใดที่ยังมีความกล้าหาญที่จะมีชีวิตที่แข็งแกร่งขึ้น ลูกจะไม่ได้รับการปฏิบัติที่เลวร้ายจากผู้อื่นอีกต่อไป